อยู่ในเรื่องของเรือนะคะ แต่ว่าเหตุนี้เป็นเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบนเรือค่ะ ซึ่งเรือน้ำมันไทยลาพินนะคะ ถูกปล้นกลางทะเลในเขตประเทศมาเลเซียค่ะ ทั้งยังวางระเบิดบนสะพานเดินเรือก่อนที่จะปล่อยเรือไปลอยลำเข้ามาในเขตน่านน้ำจังหวัดสตูลด้วย โดยเจ้าหน้าที่ก็เข้าให้ความช่วยเหลือนะคะ ส่วนการเก็บกู้ระเบิดก็ต้องเริ่มปฏิบัติการในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะตำรวจน้ำสตูลจัดส่งเรือตรวจการ 521 ออกลาดตระเวนน่านน้ำพร้อมกับเข้าตรวจสอบ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติไทย ชื่อเรือลาพินหลังจากถูกโจรสลัดที่คาดว่าเป็นชาวอินโดนีเซีย 6-8 คนดักปล้นน้ำมัน ในเขตน่านน้ำประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่ลำเลียงน้ำมันเตา 2,000 ตัน และน้ำมันดีเซล 5 ตัน มาจากประเทศสิงคโปร์เพื่อไปส่งที่จังหวัดกระบี่โดยกลุ่มโจรสลัดยังวางระเบิดไว้บนสะพานเดินเรือ เป็นระเบิด TNT แสวงเครื่องพันด้วยสายไฟ ต่อกับโหลแก้วก่อนจะปล่อยเรือลอยลำเข้ามาในเขตน่านน้ำจังหวัดสตูล ซึ่งเรือก็ทอดสมอที่ด้านหลังเกาะบุหลนอำเภอละงู ห่างจากฝั่งประมาณ 25 ไมล์ทะเล ทางกัปตันเรือจึงขอให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดด้วย ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเก็บกู้ได้ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนทำให้การทำงานยากลำบากยิ่งขึ้น จึงจะรอเข้าเก็บกู้ในช่วงเช้าวันนี้ ขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดสตูลก็เชิญลูกเรือ 4 คนมาให้ปากคำแล้วค่ะ